รู้จักกับมาดามรถถัง หรือนพรัตน์กุลหิรัน ผู้ที่ส่งออกรถหุ้มเกราะสัญชาติไทย ไปให้กองทัพกว่า 46 ประเทศทั่วโลก ภายใต้บริษัทชัยเสรีเมทัลแอนด์รับเบอร์ เรื่องราวของเธอเริ่มต้นที่ย่านเสี่ยงกง ในวันที่เธออายุแค่ 10 ขวบ พ่อของเธอเป็นคนพูดติดอ่างทำให้ประมูลเศษเหล็กสู้คนอื่นไม่ได้เลย เธอเลยอาสาเข้าไปช่วย ด้วยการเสิร์ฟน้ำชา เอาใจใส่ผู้ใหญ่จนทุกคนเอ็นดู พอถึงเวลาประมูล เธอก็ใช้ความน่ารัก ขอให้ทุกคนเปิดทางให้พ่อได้ของที่ต้องการ เมื่อโตขึ้น เธอคิดจะต่อยอดธุรกิจขายอะไหล่ซ่อมรถเล็กๆ ของสามี และสามีได้เริ่มทำธุรกิจกับกองทัพ พ่อของเธอก็ได้สอนบทเรียนที่สำคัญว่า อย่าจับปลาแค่ในแม่น้ำ ต้องจับปลาในทะเลหลวง สินค้าของเราต้องดีพอที่จะขายได้ทั่วโลก และโอกาสก็มาถึง หลังสงครามเวียดนาม เธอได้เดินทางไปอเมริกา และได้เห็นสิ่งที่น่าทึ่ง พวกเขาแกะยางจากข้อต่อสายพานเก่ามาซ่อมใช้ใหม่ได้ ขณะที่ประเทศไทยมีของแบบเดียวกันกองทิ้งเป็นภูเขา เธอบอกสามีทันที นี่แหละคือปลาในทะเลหลวงของเรา จากจุดนั้นเธอเริ่มธุรกิจซ่อมและส่งออกชิ้นส่วนในปี 2525 จนปัจจุบัน เธอคือหัวเรือใหญ่ของชัยเสรี ผู้ผลิตรถหุ้มเกราะ First Win ราคา 15 ล้านบาท ที่กันกระสุน AK47 ผลิตภัณฑ์ของเธอส่งออกไปกว่า 43 ประเทศทั่วโลก และยังวิ่งได้แม้ยางแตกกว่า 150 กิโลเมตร สิ่งที่ทำให้เธอปิดเดียวกับผู้นำทั่วโลกได้ ก็คือความจริงใจ การรับฟังและช่วยแก้ปัญหา และนี่คือมาดามรถถัง หญิงไทยผู้พิสูจน์ว่า ใจและวิสัยทัศน์คืออาวุธที่ทรงพลังที่สุด